ครับ สวัสดีครับ เลิกงานแล้วครับ 5 โมง 5 โมงแล้วครับ 5 โมงแลงแล้ว เดี๋ยวนี้มาเก็บไอ้นี่ครับ ข่าหมากถั่ว ข่าหมากถั่วที่ปลูกไว้ หน้าหนาวมันตายหมดเลยครับ หมากถั่วหมากแตงครับ หมากถั่วหมากแตงหมากบวบ โหระพากะเพราครับ แตงกวา หมากอึฟักทอง นี่ครับหน่วยมัน ต้องเก็บในนะครับ มื้อนี้สิมาเก็บในมันไปครับ เก็บในไว้แต่ปลูกปีหน้า ครับ เดี๋ยว รอหาเบิ่งก่อนครับพี่น้อง มันสิเหลือบ่ บรรยากาศ 5 โมงแลงครับ หนาว เสียงสิเปลี่ยนนะครับ ทรงสิอาการบ่ดี <laughs> มื้อเช้านี่มันหนาวแล้วก็ มาช่วงบ่ายมันแดดออกแฮง มันเลยร้อนหน่อยหนึ่งบัดนี้ เสียงเลยเปลี่ยนไปเลยแหม มันครับบรรยากาศ บรรยากาศเด้อครับนี่ โอ้ พระอาทิตย์ ฝั่งทางนี้เป็นฝั่งตะวันตก บ้านเฮาทางไหนน้อยเนาะ อันนี้ทางตก ถ้าทางตก บ้านเฮาอยู่ บ้านเฮามันเหนือใต้ออกตก เหนือใต้ออกตก ฝั่งตะวันตก บ้านเฮาอยู่ทางพี้เด้อบ้านนี้ นี่ แม่นบ่ฮึ บ่แม่น บ้านเฮาอยู่ทางไหนวะ เดี๋ยว บ้านเฮาทางนี้บ่ บ่แม่นครับ นี่ บ้านเฮาอยู่ประมาณนี้ครับ บ้านเฮา ไทยครับ ไทยอยู่ประมาณนี้ เกาหลีตะเวนตกทางนี้ กำลังงามเลยครับ บรรยากาศ 5 โมงแลง นี่ครับ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน งามครับ งามตัวนี้ เดี๋ยวครับ มาเก็บนี่ก่อน มันสิมืดก่อน สิบ่ได้ นี่ครับ บรรยากาศ 5 โมงครับ เก็บหมากถั่วกันครับ เอา มื้อนี้มันหนาวหลาย มันตายหมดเลย นี่ครับ ผักอีตู่ครับนี่ ใบแมงลักครับ ในอย่างหลายเลยเด้อนี่ ใครอยากเอาในมันไปปลูก ลกมาไว้เป็นกอเลยครับ สูงเพียงแอวเลยเด้อนี่ ตอนที่ปลูกไว้ ลกขึ้นมาไว้ กองไว้ครับ ในมัน ในไปหว่านได้เลย ปีหน้าหว่านได้ครับ หมากถั่ว หาหมากถั่วก่อน เดี๋ยว มันจะมีหมากถั่วแดง หมากถั่วแดงกับหมากถั่วเขียวบ้านเฮา เข้าไปทางในดีกว่า อากาศเปลี่ยนแปลงครับ หนาว เบิ่งหมากพริก หมากพริกขี้หนู หมากพริกเผ็ดครับนี่ ตายหมดแล้ว หมากเขือเคียครับ ขึ้น มะเขือเทศ ใบกะเพราผม เหลือแต่ก้าน เอาบ่ทันครับ หนาวมามื้อนั้นตาย ตายหมดเลย ต้นมะเขือ มะเขือ เดี๋ยวหาก่อน น้ำเย็น เบิ่ง กะเพราโหระพาผม ร่องรอย เก็บเม็ดมันไว้ก่อนครับ เก็บเม็ดไว้ปลูกปีหน้า เก็บช้าโพดมัน จะว่าเคีย จะว่าฝักอยู่ไส คือกันหมดเลยบัดนี้ เอาฝักแห้งมัน แล้วค่อยไปแกะเอาในมัน เก็บไปปลูกก่อน เก็บไปไว้ก่อน จะได้บ่ล่ะนี่ เบิ่งหมากแตง เบิ่งหมากแตงผมนะครับ เบิ่งหมากแตงผมเด้อ มันเกิดขึ้นอยู่ทั่วทีปเด้อ หมากแตงกับหมากถั่ว หมากปลูกใส่นำกันหมดเอาโลด มันก็เลยไปทั่วทีปทั่วแดน ต้องหาฝักแก่ๆก่อนนะ ฝักแก่ๆ ที่แรกมันบ่ได้เอา มัน ครับ ก็ต้องค่อยไปแกะเอาในมัน แกะเอาเม็ดมัน หลายอยู่ มาค้ำบ่เห็นอยู่ เดี๋ยว บ่ได้ซื้อครับ คันซื้อในเกาหลีมันก็เป็นซองแบบ มันเป็นของเจียไต คือบ้านเฮาแหละครับ เจียไตเขาขายซองละ 2,500 ครับ แม่นบ่ ซองละเท่าใด สามซอง สี่ซองหมื่นบ่ครับ ประมาณนี้แหละ สี่ซองหมื่น หมื่นวอนครับ หมื่นวอนก็ 270 บาทบ้านเฮาเด้อ สี่ซอง ถ้าซื้อบ้านเฮาซองละจักบาท ซอง 15 บาท โอ้ มันก็หลาย มันก็แพงกว่ากันหลายอยู่ครับ เฮาก็จำเป็นต้องซื้อ เฮามีเม็ด เฮาก็เก็บเม็ดไว้นี่ บักแตงครับ <laughs> ไปแกะเอาในแตง ตั้งแต่หนาวมาบ่ได้มาเข้ามาเลยมัน แตงครับ เก็บเอาในมันไว้ เอาในมันปลูก ปีที่แล้ว ปีนี้ ปีนี้ครับ ผมปลูก เดือน 6 มันช้าโพด ปลูกเดือน 6 มันก็ได้อยู่ล่ะ แต่ว่ามันหั้งช้ากว่าเขานะ คนสั่งมาก็หลาย มันบ่ได้ส่งให้เขาเจ้า บักถั่วมื้อนี้ บักถั่วเก็บได้ 2-3 มื้อ 3 มื้อครับ ตีไป 3 มื้อเก็บเทื่อหนึ่ง สิได้รอบละ 10 โล ก็ขายโลละ 6,000 ครับ 6,000 วอน 6,000 วอนก็ 6 6 30 ประมาณ 170 บาทครับ โลหนึ่ง ขายไป ขายถูกแล้วเด้อครับนี่ 170 บาท ร้านไทยได้น้อยเดียวเด้อ บอกให้ อันนี้ทั้งแจกทั้งแถม อันนี้เป็นบักถั่วเขียวครับ ถั่วเขียวหน่วยใหญ่ใหญ่ ส่ำโป้มือแล้ว บัดนี้มันเอาบ่ทันครับ หนาวมา หนาวมามื้อเดียว ตื่นเช้ามาเป็นน้ำแข็งมาเลย แล้วอีกมื้อหนึ่งมาก็ มื้อหนึ่งมาดำมาเลย ใบดำ ดำลง ดำลง ตายหมด เสียดาย ดอกหลายหลาย ผมบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยัง ใส่แต่ไข่ครับ ไข่แตก ไข่ที่แตก ไข่ที่นั่น ปกติเอาไปถิ่มซื่อๆ ถิ่มลงเขานี่ครับ ถิ่มลงเขา ผมก็เลยเอามากลนใส่ กลนใส่เหง้ามัน บัดนี้ออกมางามคักงามแน่ ตอนแรกยังตกใจว่า ป๊าด มันสิได้กินหมากว่าซั่นดอก มันงามคักงามหลาย จนได้ตัดใบถิ่มหมดเนาะ เอาไปมาก็ได้กินอยู่ เฮ็ดไปนะครับ เกษตรมันบ่มีหยังแน่นอน เราบ่ต้องเฮ็ดตามสูตรเขาดอก เรามีหยังเราก็เฮ็ดไป กลับไปล่ะครับ เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดไร่นาสวนผสม ปลูกนั่นปลูกนี่ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ กินบ่ต้องเข้าตลาดเด้อครับ ก็สิซื้อแหน่แต่เนื้องัวกับเนื้อหมูซั่นล่ะ <laughs> ของใหญ่เนาะ ฆ่ากินผู้เดียวบ่ไหว แต่ว่าของพวกนี้แนะนำให้ปลูกเองครับ ปลูกง่ายๆครับ ปลูกถิ่มไว้ก็ได้กิน เพราะมันยามมื้อแลงมาก็แล่นเข้าแต่ตลาดก็บ่ไหวคือกันเด้ 5 บาท 10 บาท มันเอาไปเอามาหลายอย่างเข้าก็ได้เป็นร้อยคือเก่าแต่ละมื้อ ช่วงหนึ่งบ่ได้ซื้อหยังจักอย่าง ผักอยู่นี่ก็มี บักพริกก็เก็บแช่ฟรีซไว้หลายแล้ว กินได้ม่มฮอดเดือนเมษาอยู่ นี่ เดี๋ยวไปแกะเอาในมัน อันนี้บักถั่ว ถั่วเขียว นี่ครับ เดี๋ยวเอาบักแตงอีกจักหน่วยก่อน เดี๋ยว มาบักแตงก่อน บักถั่วอีกก่อน มีในเหมือนได้ครับนี่เดี๋ยวลองเบิ่งในมันสิยังบ่ครับนี่ในมัน มีครับมี เฮาปลูกได้เด้ครับในนี่ปลูกได้ น้อยๆที่ละซื้อมาจากเกียรติไตกันเม็ดจังซี่แหละ ที่แรกว่าสิบ่เกิด ผมก็ใส่ไปขุมละ 4-5 ในพุ่นแหละ จน เบื้องต้นกะเพราผม เอาบ่ทัน เก็บบ่ทัน บักแตง บักแตงในมันยังบ่นี่ อุ่นยังอยู่ครับในมันยังอยู่ เดี๋ยว เอาสิไป เฮาไปล้างน้ำแล้วเฮาก็ จั่งค่อยนั่นเอา หว่านไว้นี่ก่อนก็ได้จ้ะนะเดี๋ยวมันแห้งก่อนนะ บักบวบ บักบวบก็ เดี๋ยว บักแตง มันก็สิเน่าหมดแล้วล่ะเพราะผมบ่ได้เข้ามา บ่แม่นนั่นดอกมัน อากาศหนาวหลายก็บ่อยากเลาะนี่ครับในมันดีๆอยู่ เอาไปล้างเอา ปลูกจัก10คุ้มนี่ก็โอ้ย เก็บเช้าเก็บแลงครับ เก็บจนว่า นี่แหละส่ำนี้ก็สิพอปลูกดอกปีหน้า นี่แหละครับบรรยากาศ ชีวิตในต่างแดนเด้อก็ ช่วยเหลือเจ้าของไปซั่นแหละครับ เหลือหลายอยู่เดี๋ยวก็มาเก็บเอาย่อยยำยายอยู่นี่ เดี๋ยวลองไปแกะเบิ่งมันสิได้เท่าใด บักบวบ บักบวบ บักบวบมีในอยู่ บักบวบครับนี่บักบวบนี่แซ่บครับบักบวบนี่ แกงปลาแกงไก่อู้ต้มกินกับป่นก็สุดยอดช่วงนั้นกินแต่ผัก ไปไอ้ผักอีตู่จนได้ลวกกินนะครับมันหลายหลาย <laughs> ลวก โอ้ตะเวนลงแล้วครับนี่ ตะเวนลงแล้ว เริ่มหนาวแล้วครับบัดนี้หนาวแล้วมาหนาวแล้วหนาวแล้วบัดนี้ โอ้เสียงก็เปลี่ยนไป ครับบรรยากาศจั่งซี้ล่ะ ครับ โอเคแล้วครับบัดนี้ เดี๋ยวสิลงไปแกะเบิ่งในมันสิได้ส่ำใด ถ้ามันบ่ได้หลายอีหลีก็สิมาเอาใหม่มื้ออื่น ครับ มื้อนี้ก็ ทุกคนก็รักษาสุขภาพเด้อ หนาวแล้วก็ได้ ทางนี้หนาวแท้ๆล่ะ <laughs> บ่ต้องห่วง แต่มันก็ชินแหน่แล้วล่ะ ดีอยู่มันบ่ได้ออกไปอยู่ข้างนอก คือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดอาราไบ อาราไบเป็นตาสงสารเหลือโตนอยู่ดอก แต่เขาเจ้าก็สู้คักอยู่ อาราไบก็ได้ อาราไบเฮ็ดงานตากแดดตากฝนตากลมอยู่กลางทุ่งแบบนี้ล่ะ แต่ว่าคุ้มค่าเงินล่ะไป คนสู้ได้ก็เก่ง ยอมรับเก่งอยู่ ให้กำลังใจทุกคนล่ะครับ อยู่นี่ก็พออยู่ อยู่ไปก่อนเด้อ อยู่หม้องใดก็ได้ ครับ มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันในคลิปใหม่เด้อครับ ฝากติดตามช่องใหม่นะครับ เสี่ยคมแชนแนลเด้อ ฝากกดติดตามนำแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์นำ มีโอกาสก็สิถ่ายไปเรื่อยแหละครับ ก็บ่ไปไกลดอก เพราะว่ามันบ่ได้เข้าไปในเมืองเด้ <laughs> เดือนหนึ่งสิได้ไปอยู่เที่ยเดียวเท่านั้นล่ะ เงินออกแล้วก็ใช้เงินหมดแล้วก็บ่จำเป็นต้องไปแล้วบัดนี้ เพราะว่าหมดเงินแล้ว บ่ไปแล้ว ใช้เงินเบิดแล้วสบายใจแล้วก็ จากนั้นก็ส่งบ้านแล้วก็แบ่งไว้ใช้ 300,000 แหน่ 400,000 แหน่ แล้วแต่ เราก็สั่งแท็กเปเอาครับ สั่งเนื้อสั่งนั่น หน้าหนาวนี่ก็บ่กินปานใดดอก กินได้แซ่บแต่มาม่าล่ะ ต้มมาม่ากิน ครับ แค่นี้แหละครับ ฝากไว้แหน่ ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ